ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับเมื่อนี้เซียนนาดีกับโยหน้าบันสวนนะครับ เพราะว่า เห็ดยังพันแล้วเด้อครับเด้อนะครับห้องน้ำก็ยังพันเห็ดนะครับเนาะ ครับบรรยากาศนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยามมื้อเช้านะครับ ครับแอดจะมาลงแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับ บ่ได้ลงมาสองมื้อแล้วเนาะครับเนาะคลิปต่างๆพี่น้องเฮาก็ สิบ่นหาหรือว่าจังใดก็บ่รู้นะครับ เพราะว่า ตาสะเมียนพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> ครับ ครับมานอนเฝ้าของให้สร้างน้ำนะครับ เพราะว่า ขานขนเมื่อนะครับ มื้อนี้ช่วงบ่ายนะครับของมาอีกจังค่อยสร้างจังค่อยออกมาเฮ็ดนะครับเนาะ ครับก็ยังตะลงสีนะครับ ลงอ่าสแลกนะครับท่าสแลกท่า ยูริเทนเนาะครับเนาะขัดพื้นขัดหยังนะครับ ครับแอม ขันห้องนะครับเนาะเฮ็ดห้องน้อยห้องหนึงนะครับ เพื่อ ไปแต่เวลามีฝนตกเฮาก็ได้เข้าไปอยู่ข้างในนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่คือบรรยากาศเนาะครับเนาะ อิหยังยังรกรุงรังอยู่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับพื้นนะครับทางขึ้นบันไดก็ยังพันได้แล้วนะครับยังสิติดกระเบื้องปูกระเบื้องอีก จังค่อยเอามาขัดพื้นบันไดนะครับ ครับขัดพื้นบันไดแล้วนะครับก็ จะลงเงานะครับ ลงเงายูริเทนแล้วก็ ทาสแลกน้ำใหม่เนาะครับเนาะ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับเมื่อคืนเซียนนาดีก็นอนอยู่นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี กลางมุ้งนอน เพราะว่า เตียงนอนยังพันออกมาเนาะครับเนาะ ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ล้อมรอบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บรรยากาศล้อมรอบกะเป็นป่าป่าเห็ดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เห็ดออกก็อยู่ใกล้ๆนะครับ เซียนนาดีก็ว่านเขาเรียบร้อยแล้ว นะครับว่านเขาเจ้าใส่เขาเจ้ามะลินะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพิ่งจะเกิดได้ประมาณ ห้าเส้นนะครับความสูง ครับเมื่อวานฝนก็ตกนะครับเนาะฝนก็ตก ช่วงนี้ฝนตกดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับบรรยากาศล้อมรอบด้วย ธรรมชาติครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือบ่อปลาของเซียนนาดีนะครับ เราพาพี่น้องเข้าชม บ้านในถ้ำสะอาดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเอาไม้เก่ามาเฮ็ดเป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านหลังหน่อยนะครับบ้านพักตากอากาศ ของเซียนนาดีนะครับ ครับต่อไปก็สิ คำนวณหวยก็จะอยู่นี่นะครับ เงียบสงบดีแล้วก็ พี่น้องเฮานะครับ มีโอกาสโชคมันอยู่แล้วเด้อพี่น้องสิบอกกันต่อๆกันไปนะครับ เอาเซียนนาดีก็บ่เฮ็ดให้พี่น้องเฮาผิดหวังนะครับ ถึงจะหลุดก็ใส่ความพยายามให้มันเข้าให้มันได้คือเก่า ครับรอบนี้ลาวพัฒนานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับอาจจะมาลงแนวทาง ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าหวยลาวพัฒนาสิออกมื้อนี้นะครับเนาะสองทุ่มครึ่ง <coughs> ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์นะครับ <coughs> ครับบรรยากาศนะครับ ครับอยู่ทุ่งนาก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นำนะครับ บ่มีไฟฟ้านะครับเนาะ แต่อากาศก็เย็นบ่ต้องเปิดแอร์ยาก ครับเวลากลางคืนอากาศเย็นบริสุทธิ์ดีนะครับ <coughs> ครับเงียบจักหน่อยมื้อนี้ช่างบ่บ่มาทำงานนะครับ รอให้ทาง ร้านอุปกรณ์เอาของมาส่งก่อนนะครับเราจั่งค่อยสิแล้วเฮ็ด ช่างจั่งค่อยจะออกเดินทางมาเฮ็ด ธรรมชาติบ่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ร่มรื่นดีนะครับ อากาศเย็นสบาย ครับด้านทางนี้นะครับเป็นระเบียงอยู่สองทางเนาะครับเนาะเพราะว่าเซียนนาดีก็เฮ็ด เวลายามมื้อเช้าแดดส่องทาง ทางด้านตะวันออกเนาะครับเนาะนี่คือด้านตะวันออก เฮาก็มาอยู่ทางด้านตะวันตกนะครับอยู่หน้าห้องนะครับเพราะว่า มันเป็นฮ่มสองด้านเนาะครับเนาะเฮาต้อง มีไอเดียนะครับมีไอเดียออกหลบแดดอย่างเดียวนะครับพี่น้องซี่ หาหม่องพักผ่อน หย่อนใจเฮาแบบใส่ความสุขให้คุ้มค่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาตามต่อแนวทางนะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ เอาวันที่เท่าใดเบิ่งวันที่ก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับวัน จันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ด เอาเซียนนาดีขอเขียนก่อนนะครับเนาะ ชมบรรยากาศ หน้าบันสวนของแอดสกอนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วันที่ยี่สิบเจ็ดพค พฤษภาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด กับลาวพัฒนานะครับ โค้งสุดท้ายรอบเดียวจบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้ออกตามคลิปแนวทางให้พี่น้องเฮาเด้อนะครับช่วงนี้ก็ ค่ายุ่งอยู่กับงานเจ้าของเนาะครับเนาะ ครับกับอีกอย่างหนึ่งเลขของแอดก็บ่เข้ามา หางวดซ้อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับหางวดซ้อนๆเลยนะครับบ่เข้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับบอกกันตรงๆนะครับตรงไปตรงมา เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาเบิ่งนะครับลาวพัฒนาเนาะ ครับสายวิ่งสายลูดนะครับ วิ่งลูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาล่มบัดนี้อากาศมาแล้ว ห้า กับ สองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้ากับสองนะครับ ครับจับคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าแปดนะครับ เอาเอากล่องลงให้พี่น้องเขาเบื้องน้ำก่อนนะครับห้าแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าแปดห้าเก้านะครับ ห้าศูนย์นะครับห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นะครับ เก้าสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้าสองนะครับ ห้าสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้าสองห้าสองนะครับ แล้วก็ ห้าหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมีอยู่เท่านี้นะครับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนารอบนี้นะครับ ครับก็ หลุดมาหางวดซ้อนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ รอบนี้นะครับเนาะ ตัวเด่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เน้นเน้นที่นะครับ เลขวิ่งเนาะครับเนาะ เอาปากกาแดงก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับเน้นที่ห้าแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เน้นที่ห้าแปดแล้วก็ห้าศูนย์นะครับ ครับมีอยู่สองคู่นะครับส่วนตัว ห้าเก้าเก้าสองแล้วก็ห้าสองกับห้าหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ตามสูตร ของแอดเนาะครับเนาะก็ว่ามันมาแห้งคือกันนะครับ เดี๋ยวสิวงกลมบัดทุกตัวก็ยันพี่น้องเข้าว่านะครับเอา รอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเข้าโชคมันไปน้ำกันได้พี่น้อง เอฟ ซี กับลาวพัฒนานะครับ ของอาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับบอกเซียนนาดีนะครับให้เลิกทำหวยซะนะครับ ครับ ก็ฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี คนนั้นเนาะครับเนาะ แอดทำมานี่ตั้งแต่โดนแล้วเด้อครับเด้อสิมาบอกให้ผมเศร้าเฮ็ดหวยนะครับ ถ้าบ่มักกับผ่านได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคนนั้นเนาะระบุ บ่จักคนนะครับมีคนเดียวนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาโทรเข้ามาหาเซียนนาดีนะครับก็ ก็ขอบคุญขอบคุณนะครับที่ ให้คำแนะนำนะครับแต่ทางแอดก็ มันอยู่ในสายเลือดของแอดอยู่แล้วนะครับเนาะการคำนวณนะครับแล้วก็ บ่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากถึงนำนะครับขอขอบคุญขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ เซียนนาดีก็บ่มีหยังนะครับก็ บ่ได้ติดใจหยังทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าดีใจอีกที่คอมเมนต์เข้ามา ครับทางแอดก็จะได้มีความตั้งใจนะครับเฮ็ด ให้มันสำเร็จให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ครับใส่ความพยายาม ปรับปรุงนะครับเนาะ ครับสิเข้าสิรุดนั่นนะครับบ่มีผู้ใดรู้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกิดขึ้น อยู่กับที่ดวงวาสนาของเรานะครับ ดวงเฮาสิโชคสิมันเฮาเฮ็ด บอกตัวใดก็ถือคือกันนะครับถ้าบ่โชคบ่มันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันบอกตัวใดก็บ่ถือคือกันนะครับ ครับก็ ขอขอบบุญขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้กำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้เซียนนาดี เสมอมานะครับก็ หวังว่า ตัวเลขของ กับผมเนาะครับเนาะสิเป็น รางวัลตอบแทนให้พี่น้องเฮา ให้มันโชคให้มันมันไปนำกันแล้วก็ ที่สำคัญแล้วก็ อยากให้พี่น้องเฮา โชคมันกันอยากให้มีโชคมีลาภอยากให้มีเงินทำบุญนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาทวนอีกรอบนะครับเนาะวัน วันจันทร์นะครับที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนานะครับ วิ่งลูดที่ห้ากับสองนะครับ ครับจับคู่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับเด่นสองตัวนะครับห้าแปดกับห้าศูนย์ เอาสิว่างเลขสามตัวให้พี่น้องเข้าล่องเบิ้งนะครับเพราะว่ารอบนี้ก็ คิดว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี คิดว่านะครับเราจะว่างตัวเลขให้พี่น้องเข้าเบิ้งนะครับ เอาเลขสามตัวเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์ห้าแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปด ห้าศูนย์นะครับ เอามีอยู่สองตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปกลับนะครับ <coughs> หรือว่าพี่น้องเขาอยาก ไปหกประตูก็ได้เนาะครับเนาะ เอาให้พี่น้องเฮาโชคหมานเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อบางที่อาจจะแตกฮอดสามโตก็ได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้พลาดได้คือกันนะครับ ให้พี่น้องเฮามีสติในการรับชมรับฟังนำนะครับ ทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ